เดือนสิงหาคมนี้ Swordsman Online สุดยอดเกมกำลังภายในจะกลับมาอีกครั้ง ศิลปะการต่อสู้ระดับสูงสุด พาหนะสุดเท่ แฟชั่นสุดอลังการ การต่อสู้ที่ดุเดือด การ PK อย่างดุเดือด และการตามหาคัมภีร์วิชาลับที่ถูกซ่อนอยู่ในยุทธภพระบบใหม่ๆ ที่คุณอาจไม่เคยได้สัมผัส เล่นได้แล้ววันนี้ Swordsman Online ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้